สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน รัฐโรจน์จิตพนาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่ต่อสังคมรอบตัวค่ะ เมื่อมีการผลักดันเสื่อจันทบูรให้เป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรี ความต้องการกก ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการทอเสื่อจึงมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ช่างทอเสื่อที่บางสระเก้านอกจากจะรับซื้อกกจากพื้นที่ใกล้เคียงแล้ว ยังมีการเพิ่มพื้นที่ปลูกกกในชุมชนอีกด้วย วันนี้นักข่าวพลเมืองนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ลงพื้นที่พูดคุยกับเกษตรกรที่ปลูกกกและทอเสื่อด้วยตัวเองค่ะ
คนในชุมชนบางสะเก้า อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ขึ้นชื่อเรื่องเสื่อกก แล้วอะไรคือวัตถุดิบของเสื่อ นี่คือหน่อกกที่นำมาปลูก มีลักษณะเป็นหน่อคล้ายหัวข่า คุณป้าเสาวลักษณ์ ศรีเผือก หนึ่งในผู้สืบสานการทอเสื่อกก เสื่อจันทบูร ป้าทั้งปลูกเอง ทอเอง และขายเอง
แล้ว วิธีการปลูกล่ะคะ
วิธีการปลูกเขาก็แบ่งเนี่ย เนี่ยเขาก็สับเป็นแง่งๆนะเป็นเป็นแล้วเขาก็ไปดำเนี่ยเป็นเป็นปักๆเขาเรียกดับดำแบบดำนา
ค่ะ ค่ะ
ดำเป็นปัก
แล้วดินดินที่เราใช้ปลูกเนี่ยจะเป็นดินยังไง
ๆดินดินแบบกึ่งเปรี้ยว
ดินกึ่งเปรี้ยว
เออน้ำที่มีน้ำน้ำจืดแต่ดินกึ่งเปรี้ยว
ดินลักษณะของดินจะเป็นยังไง
เออ ลักษณะของดินจะเป็นอย่างนั้น
สี
ต้นกกที่ทำเสื่อได้มีลักษณะลำต้นเขียวสมบูรณ์ ไม่มีสีแดงเป็นจุด หรือสีเหลือง
เขาก็ใช้ต้นถ้าต้นสั้นขนาดนี้ก็มันไม่ได้ขนาดเขาก็สะบัดทิ้ง
ค่ะ
อืมถ้ามันเป็นแดงอย่างเงี้ยมันก็มันก็แห้งเนาะ
ค่ะ
มันก็ละมันเขาจะต้องผ่าแล้วเหลาไส้ออก
ค่ะ
สอดไส้ออกอันนี้มันแห้งก็สอดไม่ได้เขาก็ก็เลือกทิ้งเขาจะเลือกเฉพาะต้นขนาดนี้แล้วแต่ความยาวของกกถ้าเราดูแลรักษามันดีมันก็ยาว
ค่ะ
มันก็ยาวแล้วก็ทอเสื่อได้ขนาดราคามันก็ดีเพราะ
ค่ะ
ต้นกกมีความผูกพันกับคนในชุมชนบางสะเก้ามานาน
เสื่อยาว
นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สืบทอดเป็นวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของชาวบางสะเก้า ผ่านการทอเสื่อ
มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่ป้าเกิดก็มีแล้ว
ตั้งแต่ป้าเกิดก็มีแล้วตอนนี้คุณป้าอายุเท่าไหร่คะ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองก็ประมาณพศ
โอ้ร้อยปีแล้วลูกเอ้ย
ประมาณร้อยปีเนาะแล้วก็ทำสืบเนื่องกันมา
เออ เจ็บแม่กันมา
เพราะเหตุผลอะไรคะป้าถึงเลือกที่จะปลูกกกเลือกที่จะอนุรักษ์
ก็เพราะเป็นเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเนาะภูมิปัญญา
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ถ้าหมดรุ่นนี้แล้วรุ่นหนูมันก็จะไม่มีใครทำแล้ว
แล้วตอนนี้เนี่ยคนในชุมชนบางสะเก้าเนี่ยค่ะมีการปลูกกกมากน้อยแค่ไหนคะประมาณกี่
อืม
ก็คนบางสะเก้า
เปอร์เซ็นต์ พอจะเฉลี่ยได้ไหม
คือรวมๆแล้วก็มีการปลูกกกเพิ่มขึ้นเพราะว่ามีการขยายพื้นที่ปลูกกก
ค่ะ
อย่างหมูสีเนี่ยก็มีพื้นที่ให้เช่าอยู่ประมาณสี่ห้าสิบไร่ คือเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาก็ไม่ถึงกับให้เช่าก็อยากจะให้ ชาวบ้านไปปลูกเพราะว่านาเขาจะได้ไม่รกร้างคือมีนาเขามีคนทำนาก็จะได้โล่งในสะอาดดูสวยงามเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการเพิ่มเพิ่มผลผลิต วัตถุดิบกกด้วย
ส่วนมากนี่ก็จะเป็นคนที่ ทอเสื่อเองใช่ไหมคะ
คนที่ทอเสื่อเองส่วนใหญ่เนี่ย
จะเป็นคนปลูก
เขาทอเสื่อเองแล้วก็จะมีวัตถุดิบเอง
อ๋อค่ะ
ทีมข่าวนิติศาสตร์ รำไพพรรณี รายงาน
กกที่ปลูกในพื้นที่บางสระเก้านั้นเป็นกกน้ำกร่อยค่ะ จึงมีความเหนียวและทนทานกว่าการปลูกในพื้นที่อื่น ส่งผลดีต่อเสื่อจันทบูรณ์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนนี้ นี่จึงอาจเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ชาวบางสระเก้ายังคงปลูกกกด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าจะเป็นพืชที่ปลูกยากและต้องอาศัยการดูแลนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ได้ ด้วยการแบ่งปันเรื่องราวและมุมมองใกล้ตัวเข้ามาได้ค่ะ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพีบีเอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ